เสเหง
เกลียด ไปเรียกตามเพื่อนทำไมอะไม่เข้าใจ
นี่เพจเลยนะอาจจะไม่มีคนดูตอนนี้แต่เขาคงจะมาดูย้อนหลังกัน
เหมือนจะง่วงเนาะ
ไหนหัดทักทายกล้องซิ
อ๋อนะเละเลย เบอร์10นะครับโปรดเลือกเบอร์10
โปรดเลือกเบอร์10
ไม่ใช่เบอร์ตองนะฮะ
มีคนเข้ามาดูแล้ว1คน เซฮัลโหลหน่อยซิ Hi
โอ้หัว ใครอะ
สิงโชว์รูปหน่อย รูปที่เซ็นน่ะ เนี่ย น่ารักจะตายดูสิ
โอ้พี่เจนเละเลยโถ แพ้
ยุงยุงตบยุงเดี๋ยวกูตบมึง
ลูกสุดท้าย เอ้ย
หมายเลข 10 ปราชญาเรืองโรจน์
เย่ เอาอันนี้หรือว่าเอาอันนี้หรือว่าเอาอันนี้หรือว่า อันนี้หมดแล้ว
อันไหนอันไหนก็เอาไปเถอะ
เอาไหนดีครัช
อันนี้อันนี้ คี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  อุ้ยมีคนเข้ามาทักแล้ว สู้ๆนะคะ หมี <laughs> หมีหมีมามา อุ้ยอย่างนี้ทุกคนก็รู้หมดดิว่าเราเพราะเราพูดเข้าไปอ่ะทุกคนได้ยินเสียงเราหมดเลยอ่ะทุกคนก็รู้ดิว่าเราเป็นหมีว้า สิงโตมีคนสวัสดีสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ อะไรอะ
อยากรู้เหรอไปเปิดเพจดูสิ
แว่นก็ไม่ได้ใส่ก็เห็นมากสิ หลังๆสายตาเริ่มไม่โอเคแล้ว เย่ อะไรครับผมยังถ่ายไม่เสร็จเลยครับ
วันนี้ถ่ายถึง
รอเข้าซีนอยู่ครับ
เราถ่ายถึงกี่โมง
เราถ่ายตั้งแต่6 โมงเช้ายัน4 ทุ่ม
ได้พักบ้างหรือยังเพิ่งจะได้พักเนี่ยเนาะ
พักยาวใช่ พักยาวใช่ ตรงไหนดีล่ะ
ใต้หว่างขาก็ได้
ขอบคุณครับ อืม
มีคนดู4 คนแล้วอะ
<chuckles>
ต่อไปจะไลฟ์แบบนี้ให้ดูเรื่อยๆถ้าว่างและมีโอกาส
เหรอ เมื่อเช้า
ถ้าสภาพสิ่งดี
แต่เมื่อเช้า 160 ไม่ไลฟ์
เพราะส่วนใหญ่เวลาจะไลฟ์ก็สภาพสิ่งจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ไม่หลับเป็นศพก็ ยุง
ตีกับยุงก็เป็นว่ะ อะไรอ่ะดูดิ อ่านดิ อะไรว่าอะไรนะ
ยิง
งงงิงอะไรนะ
พี่ให้สิงใส่แว่นไหมล่ะ
ไม่พี่อ่านไม่ออกพี่อยู่ด้านข้างพี่จะเห็นได้ยังไงล่ะ
อ่ะพี่ก็หันหน้า
ไม่เอาเดี๋ยวเขารู้ว่ากูเป็นใคร
อ้าวโอ้โหไม่รู้เลย
บ้ากูถามไม่ให้เห็นหน้าจะรู้ได้ไงว่ากูเป็นใครบ้าเปล่า
เสียงก็ไม่รู้เลย
งงงิงน่ารักกับพี่ Singto รอซีรีส์พี่นะโอเค
อันนี้สั้นเท่าไหร่อะ เออช่วยได้เยอะเลย อ๋อครับผม
เอ้ยแบ วแบว
แว่นไม่มีกรอบเพราะฉะนั้น
แบวหน้าจีบ
มันไม่แบว เย้เสร็จแล้ว
ไหนโชว์ซิโชว์ซิ
นี่คือ
มีรูปอะไรบ้าง
อันนี้คือแจกใครนะ
แจกคนทางบ้านที่ให้เล่นเกมใน
แจก
Twitter พี่เมื่อกี้
พี่ๆทางบ้านที่
ช่วยดูด้วยว่าถือถูกหรือเปล่า
เล่นเกมใน Twitter พี่เจนนะฮะ เออ เออ เออ
เยอะแยะมากมายอันนู้นด้วยใช่
แรนดอมนะ แรนดอมนะว่าใครได้รูปไหนอ่ะ
ใช่
แล้วก็
มีไซส์ใหญ่ด้วยไซส์ A3
มีไซส์ใหญ่ อุ้ย
ไซส์ที่ใหญ่กว่าหน้าสิงอ่ะ
ไซส์ใหญ่จะไซส์ประมาณนี้
นี่
แต่สิ่งรูปเท่านี้
แต่สิ่งเล็ก
<laughs>
ที่เหลือเป็นวิวหมดก็เปิดรูปอื่นสิ รูปดีๆก็มีปะ
อ่า อย่างนี้ อย่างนี้
งอ
อย่างนี้โอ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 ้
งอ อย่าลืมไปดูทวิต
โอ้ตัวเล็ก
นะว่าให้ร่วมกิจกรรมอะไรบ้างจะได้ของรางวัลเพิ่มเติม
ตามกิจกรรมได้ที่ทวิตพี่เจนนะครับ แฮ่
เนาะเดี๋ยวเรา bye bye ไปถ่ายกันต่อแล้ว
เดี๋ยวต้องเข้าซีนต่อแล้ว ยังถ่ายไม่จบ4 ทุ่มป่ะนี่กี่โมงละ
ใช่
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
อีกชั่วโมงหนึ่งคิดว่าน่าจะถ่ายจบ พอดี มั้งครับ
เออ bye bye เร็ว
อะไรครับพี่ บ๊ายบายครับ อย่าลืมเลือกเบอร์10นะครับ เข้าคูหากาเบอร์10
<laughs> เดี๋ยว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 ซื้อเสียงสิ
โหวต